สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ก็ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ โมเมนต์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นในลักษณะของ คานที่พาดอยู่บนกำแพงนะครับที่เป็นกำแพงผิวเกลี้ยงนะครับ กำแพงผิวเกลี้ยงเนี่ยแปลว่าอะไรก็คือแปลว่า มันจะไม่มีแรงเสียดทานตรงนี้นะครับตรงนี้ แรงเสียดทานตรงนี้จะไม่มี นะครับ อ่าก็คือ มันจะมีแต่แรงที่ กำแพงดันออกมานะครับ จงหาสัมประสิทธิ์ ความเสียดทานสถิตระหว่างพื้นกับคานก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีแรงเสียดทานอยู่ใช่ไหมครับแรงเสียดทานต้องสวนทางกับ วัตถุ ที่จะถลายไปนะครับ เอฟ เอส ตรงนี้ ก็คือให้หามิว S อันนี้คือมิวนะครับ มิว S เท่ากับเท่าไหร่นะครับ มิว S ก็ มาจาก เอฟ เอส นะ เอฟ เอส ก็คือเราแตกมาเป็นมิว เอส เอ็น N N ตัวนี้คือ N ที่อยู่ตรงพื้นนะครับ อาจจะเป็นให้เป็น N สอง ก็ได้นะครับ พื้นเนี่ย ออกแรง โต้กลับนะครับ เป็น เอ็น สอง นะครับส่วนกำแพงเนี่ยก็เวลาเราเอาอะไรไปพาดกำแพงก็ออกแรง โต้กลับเป็น N เอ็น หนึ่ง นะครับอาจจะตั้งชื่อเป็นแบบนี้ และน้ำหนักเขากำหนดให้ว่า ลง สี่สิบ นิวตันที่ระยะ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด เมตรนะครับ อ่านะครับ ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่า นะครับก็ จาก การที่มันสมดุลใช่ไหมครับก็คือ เอ่อ จากที่มันสมดุลอันนี้เรากำหนดให้มุมซีต้าก่อนโจทย์ไม่ได้กำหนดให้นะครับจากที่มันสมดุลก็ แรงขึ้นเท่ากับแรงลงใช่ไหมครับแรงซ้ายเท่ากับแรงขวา ก็คือ อ่าอันนี้คือเป้าหมายเรานะแรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็คือเห็นไหมครับ เอ็น สอง เห็นไหมครับ เท่ากับมีแรงลงหนึ่งแรงก็คือสี่สิบนิวตันเลย อ่าแล้วก็ แรงซ้ายเท่ากับแรงขวาก็คือ เอ็น หนึ่ง เท่ากับ เอฟ เอส เลยนะครับ อ่า ก็ ตอนนี้ แต่ เอฟ เอส เนี่ยเราใช้สูตรนะครับ mu s n นะครับ n สอง นะครับ แต่ n สอง เนี่ยเราก็ทราบละ นะครับว่าเท่ากับ สี่สิบ ใช่ไหมครับ คูณ สี่สิบ n หนึ่ง ดังนั้น ถ้าสมมติว่าเราจะหา mu s เราก็ย้าย n หนึ่ง หาร สี่สิบ ซึ่ง อันนี้คือคำตอบของเราละ แต่ว่าเราติดติด n หนึ่ง เนาะ n หนึ่ง เราต้องไปหามา อ่าเราจะหาจากอะไรนะครับ ก็คือ เอ่อ เห็นไหมครับว่าเราควรจะใช้เอ่อโมเมนต์นะครับโมเมนต์ของแรงนะครับ ซิกมา m ตาม เท่ากับซิกมา m ทวน โดยที่ใช้จุด จุดที่อยู่ข้างล่างนะครับ จุดที่เป็นมุมตรงนี้ เป็นจุดหมุนนะครับ ซึ่งแรง เอ็น สอง เนี่ย กับแรง เอฟ เอส ก็ มันผ่าน ผ่านจุดหมุนเนาะแรง แนวแรงที่ผ่านจุดหมุนเราจะไม่คิดนะครับ อ่าก็คือจุดหมุนเราใช้ข้างล่างนะครับ ดังนั้น M ตามเนี่ย ก็เห็นไหมครับว่า แรงแรง เอ็น หนึ่ง มันมาอย่างนี้นะครับ ดังนั้น แรงกับระยะทางตั้งฉากเห็นไหมครับ เราต้องคิดตรงนี้เลยนะครับ ระยะทางเลยเป็น หนึ่งจุดสอง เลยนะครับ แล้วก็แรงก็คือ เอ็น หนึ่ง นี่คือ M ตาม ส่วน M ทวนก็ ระยะทางเราต้องเป็นระยะทางตั้งฉากนะครับ เห็นไหมครับ เราต้องมาใช้ ข้างล่างนี้นะครับ ไม่ใช่ใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มาเขียนนะครับ M ตามนะครับ ก็แรงนะครับ แรงคือ เอ็น หนึ่ง คูณกับ อันนี้คือ เอ็น หนึ่ง ตรงนี้นะครับ คูณกับระยะทางตั้งฉากเห็นไหมครับ โจทย์กับโจทย์ให้มา หนึ่งจุดสอง ส่วน M ทวนนะครับ เห็นไหมครับว่า มันไม่มีค่านะครับ แต่ว่าเขากำหนดว่ามันห่างตรงนี้ ศูนย์จุดแปด นะครับ การที่เราจะรู้ระยะทางตรงนี้ เราก็ใช้วิธีการแตกแรงได้นะครับ ก็คือชิดคอร์สเห็นไหมครับ มันก็จะเป็น แรงนะครับ คูณกับระยะทางคือ สี่สิบ เอ่อ ศูนย์จุดแปด นะครับ คอส ซีต้านะครับ เห็นไหมครับว่า เราสามารถเอา เอาระยะทางมาแตกแรงได้นะครับ เป็นคอสนะครับ คอสซีต้านะครับ ก็ มันจะเป็นระยะทางตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดแปด คอสซีต้า นะครับ วิธีการหาระยะทางคือคือเอาการแตกแรงนะครับ อ่า เอ็น หนึ่งคูณ หนึ่งจุดสอง ทีนี้มันจะติดที่คอสใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าถ้าได้คอสเราจะหา เอ็น หนึ่ง ได้นะครับ คอสนะครับ อ่านะครับ ก็ คอสซิต้าเนี่ยมันคือ มันคือด้านล่างนะครับ ด้านชิดตรงนี้นะครับ หาร หารด้านสองเมตรนะครับ อ่าก็คือ สมมติว่าเป็น x ไหมครับอ่า คือถ้าถ้าเรียนดูนะครับ คอสมันคือชิดชิดฉากใช่ไหมครับอันนี้คือมุมฉากนะ มันก็เหมือนเวลาเราท่องอ่า อ่าไซคอสแทนนะครับ คือ ถ้าซีต้าอยู่ตรงนี้ สองอยู่ตรงนี้ หนึ่งจุดสอง อยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นคอสซีต้าก็คือชิดนะครับชิดฉากนะครับก็คือ x ส่วนสอง อ่า คูณ x ส่วนสองนะครับ แต่ว่าเราจะรู้ x ได้ยังไงเพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกนะครับดังนั้นเราเราควรจะไปหา x มาก่อนนะครับ หาข้างนอกก็ได้นะครับว่า x เนี่ยมันเกิดจากพีทาโกรัสใช่ไหมครับ สองยกกำลังสองเห็นไหมครับ ด้านยาวที่สุดยกกำลังสองเท่ากับด้านสั้นสองด้าน ยกกำลังสองบวกกันพีทาโกรัสนะครับ อ่า อ่าสี่แล้วก็ครูย้ายข้างเลยนะครับ อ่าเราจะหา x ก็คือถอดรูท อ่า ถอดรูทเอาสี่ อ่าได้สอง สองจุดห้าหก อะไรคูณกันเหมือนกันได้ สองจุดห้าหก มันคือ หนึ่งจุดหก นะครับ แสดงว่าด้านนี้คือ หนึ่งจุดหก อ่า อ่าตอนนี้เราก็ได้ x ละ คูณ หนึ่งจุดหก หารสองนะครับ อ่าพอดีว่าข้อนี้ไม่ได้บอกมุมมาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกความยาวด้านล่างด้วยนะครับก็ต้องหากันเยอะหน่อยนะครับ เอ็น หนึ่ง ก็คือ สี่สิบคูณ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดหก หารสองคูณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง คูณย้ายมาหารนะครับ อ่าทีนี้ก็ อันนี้เลื่อนจุดก็จะกลายก็จะหายนะครับ เลื่อนจุดสมมติว่าเลื่อนจุดนี้ก็ สองแปด สองหก นะครับ ก็จะได้หกสิบสี่ส่วนสามนะครับ เอ็น หนึ่ง นะครับ ดังนั้นเราก็เอา เอ็น หนึ่ง ไปแทน แทนตรงนี้ที่เรารอไว้นะครับ หกสิบสี่ส่วนสาม แล้วก็ส่วนสี่สิบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ สามจะมาอยู่ร่วมกับสี่สิบได้เลยนะครับ ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าก็จะได้ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ อ่าไม่มีหน่วยนะครับ อันนี้เป็น สัมประสิทธิ์นะครับ มิว เอส นะครับ อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ